เพื่อความปลอดภัยของข้อมูล หากผู้ใช้งานลืมรหัส Pincode เดิม หรือต้องการเปลี่ยนแปลงรหัส Pincode ใหม่ จะต้องกดอะไรบ้าง และไปที่ไหนบ้าง มีขั้นตอนไม่ยากเลยค่ะ วิธีการแก้ไข Pincode เมื่อผู้ใช้งานทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ ไปที่หน้าเมนูบัญชี แล้วเลือกเมนูข้อมูลส่วนตัว จากนั้นกดลืมรหัส PIN ที่เมนูด้านล่างของแถบตัวเลข หน้าจอจะแสดงให้ใส่รหัส OTP ให้ผู้ใช้งานกดขอรับรหัส OTP ระบบจะมี SMS ส่งไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ เมื่อผู้ใช้งานกรอกรหัส OTP ที่ได้รับแล้ว ให้กดยืนยัน OTP จะมีการแจ้งเตือน OTP Verify จากนั้นให้ผู้ใช้งานทำการตั้งรหัส PIN และยืนยันรหัส PIN ใหม่อีกครั้งค่ะ หากผู้ใช้งานมีข้อสงสัย หรือต้องการรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามตามช่องทางการติดต่อดังนี้ค่ะ